ไป
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เขาอยู่ที่เซเว่น
เพิ่น เพิ่นให้ถ่ายบ่ล่ะในเซเว่น
ไฮเซเว่นยังพ่อ
นะ
เซเว่นอะไรคะ
เซเว่นราศีสไลด์
ราศีสไลด์ราศีปลาไหล
ไปยัง
ไม่ใช่เฝ้า
เอาพ่ออย่าฟ้าวอิ่มเด้อหาแนวมากินก่อน
มื้อนี้หนูบ่ซื้อข้าว เพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาออกมาโชว์เพชรหน้าปก
ได้ซื้อหมูปิ้งร้านนั้นหรือเปล่าร้านตามอ่ะ
เพราะว่าหนูมี
อยู่อยู่ข้างนอกนี่ค่ะนอกงาน
แม่ถ่ายดีๆ
คนละร้านเนี่ย
แม่อยู่ทางนอกเลย
เขามีอันนี้ค่ะ หนูก็เลยสิบ่ซื้อของในเซเว่น แต่ว่าหนูจะไปซื้อขนม
ขนมกินอีหยังเนาะจั่งสิส่วงวะ
บักม่วง
เออแม่นเป็นวิดวิดต้องกินบักม่วง
บ่ได้กินโดนแล้ว
บ่แม่นอิ่มแล้วบ่ทางนี้ อิ่มบ่ โอ้ยคือหิวแท้
อย่า
กะตากะตากะตา
กระตา
ไปย่างตรงไปพุ่นก่อนตรงไปพุ่นก่อน ตรงไป เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนของใช้แม่เบิด ถุงดำถุงดำ
อันไหน
เอาเบิ่งเอาขนาดนี้อ่ะถือเดี๋ยวแม่ ถุงดำใส่ได้นี่บ่นี่ใหญ่ไป ป๊าด ยี่สิบสี่คูณยี่สิบแปดอะ ไป ยี่สิบสี่คูณยี่สิบแปดกับยี่สิบสี่คูณสามสิบหกอันไหนมันใหญ่กว่ากัน อันนั้นล่ะ เดี๋ยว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 
เอายัง
เตบเตบ
เบิ่งสิหาให้
มันนี่บ่น่าสิมีมั้ง
ระวังลิขสิทธิ์เด้อ
อยู่อีกอยู่อีกฝั่งบ่
ระวังลิขสิทธิ์
เฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะปิดเสียงบ่
เอายัง
เอาเอ่อให้แม่ขวดหนึ่ง
ทายคนเลย
เออ กาแฟผสมขวดหนึ่ง เอานี่ เย็นเขียว อันนั้นมันเบอร์ดี้ตัวนั้น
มันบ่มีนี่สีเขียว
เอาสีอื่น เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำเปล่าขวดหนึ่งเนี่ย
แม่ทายคนบ่ไหนเลยย้ำแม่ทายแม่ต้องเบิ่งกล้องนำ
เอาแม่นแม่หาเบิ่งของเอาน้ำเปล่าขวดหนึ่งให้แม่นะ เอาคีบคีบ เออ ไม่ใส่ละบัดนี้
มาม่าเขายังอยู่แม่นบ่
ยังก๋วยเตี๋ยวแม่ แม่สิไปกินอันอื่น แม่สิไปเอาข้าวตอนนี้ ใส่บักม่วงสดเด้
กินหยังอีก นั่นน่ะเอาบักส้มไปกินได้ไหม
โอ้ยอยากกินของดองเอาบักม่วงสด
บ่แม่นดองนี่แหมบักฮวงนี่แหม
หึ
บักฮวงปกตินี่แหม
เอาก็ได้
เบิ่งนำเวลากินหยังกินแม่อย่าถ่าย <laughs> แม่เบิ่งแหม
อิหยังนี่เอาอิหยัง
ข้าวหมูกระเทียม
เอานี่ไว้กินมื้ออื่นบ่ก๋วยเตี๋ยวมีหอมไปกินหมูดีดอกเอานี่ไปซดเพราะว่า
เอาหยัง
ไม่รู้ม่วนที่กันม่วนนะ
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ด้วยนะ
เอาสั่นปิดเอา
บ่แม่นเอาออกมาออกไปไกลๆ
ช็อกโกแลตดีกว่าบ่ได้กินง่ายดอก
แม่สิเอาหยัง
หากล้วยกล้วยหอมอยู่ไส
อุ๊ยไป
ไปจั่งใดแม่บ่ทันได้กล้วยอยู่
ไปจ่ายเงิน แม่สิเอาอิหยัง
กล้วยหอมแม่
ไปหามันบ่มีหรือเปล่า
จากว่าอืมมาเพลงเด้เพลงได้เนาะ
อิหยัง
เพลงเด้
นั่นแหละ
บ่ปิดเสียงเสียงเหรอ
มันปิดบ่ได้มันเราถ่ายวิดีโอ เอาไปก่อนดีกว่า โอ๊ย ลิขสิทธิ์แหมจั่งแม่นหลาย หนูสิถ่ายบ่ได้พี่น้อง เมื่อกี้หนูมีเรื่องสิมาฝอย หนูชั่งน้ำหนักแล้วเนาะนี่ หนูชั่งน้ำหนักหม้องนี้ล่ะ บาทหนึ่ง มีเสียงเพลงพร้อม
เหรอคืออะไรอ่ะ
ชั่งปึ๊บผลที่ออกมา
คืออะไรปลาทู
สี่สิบเอ็ดจุดแปด อ้า หนูดีใจค่ะ แสดงว่าเมื่อวานนี้หนูต้องอิ่มทุเรียน วันนี้ทุเรียนมันย่อยสลายลงไปลำไส้แล้ว เพราะว่าหนูไป
เหรอ
อุจจาระ มันก็เลยลดลง สวัสดีค่ะพ่อสน
สวัสดีค่ะ
กินอะไรคะ
กินข้าวค่ะ
เบิดแล้ว พ่อบ่กินนี่นำหนูนี่
อิ่มแล้วค่ะ
หมูปิ้ง ตอนนี้เอาพ่อสนเป็นดาราช่องไปก่อนนะคะ เพราะว่าหนีแม่มา ติดลิขสิทธิ์ อยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า เคยผ่านเรื่องราว อันนี้ก็เป็นปตท.ราศีสไลด์บรรยากาศดีดี ข้าวเหนียว หนูเป็นคนบ่มักกินข้าวเจ้า เพราะว่า เพราะว่าหนูบ่มัก เพราะว่าหนูมักข้าวเหนียว <laughs> กับตำบักหุ่งกับปิ้งไก่ นี่นะคะ อุ๊ยอุ๊ยบ่เอา เอามันดีกว่าชอบกินมัน
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบอสนลำเปิดเอาเชือกมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องว่าช่องใหญ่นะช่องใหญ่ช่องหลักของช่อง
ถ่ายตามกันแล้ว พ่อสนสวัสดีค่ะ ช่องพ่อนั่นแหละช่องใหญ่
โอ้โหใหญ่ที่ไหนช่องน้อยๆคนติดตามน้อยๆ
อุ๊ย ตอนมัน ตอนมัน ตอนมัน
อืม
บ่โฟกัส
ใครจะสู้ช่องฮักเพลงได้เนาะให้ข้าวเนี่ยคือทั้งให้ข้าวตรงต้นไม้เนี่ยหันหน้าเนี่ย
พ่อถ่ายให้หนูหรือเปล่า
เหรอเออในต้นไม้สวยเลย
อืม คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ด้วยค่ะ
อืม
ฝากช่องพ่อสนบาทสนลำเพลิน Official แล้วก็ช่องเจ้าของค่ะฮักแพงลำเพลิน Official
เออเอาเอา เอาทำเยอะๆทำเยอะๆเออ
บ๊ายบายพ่อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเฮ็ดแบบนี้ค่ะ เอาเฮ็ดเฮ็ดไหมค่ะเฮ็ดบ๊ายบายช่องหนูอ่า
อ่าบ๊ายบาย